สวัสดีครับ ผมนายเวนิสสุทธิเป็นผู้จัดการโรงงานผลไม้แปรรูปวรพร บริษัทของเราแปรรูปผลไม้ตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา จากธุรกิจครอบครัวหลังบ้านสู่อุตสาหกรรม โดยใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย บริษัทของเราได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพองค์กร ในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม บริษัทวรพรได้ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้มีความสุขในการทำงานทั้งภายในและภายนอกองค์กรครับ
นโยบายองค์กรแห่งความสุข บริษัทผลไม้แปรรูปวรพร ตระหนักว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีค่าสูงสุด การสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน และการดูแลพนักงาน ให้ทำงานอย่างมีความสุข เป็นภารกิจที่สำคัญของบริษัท มีความมุ่งมั่นในการสร้างองค์กรแห่งความสุข เพื่อพัฒนาทักษะในการทำงาน ทักษะในการใช้ชีวิตให้มีความสุข เพื่อความสุขของพนักงาน คุณภาพที่ดีขึ้น สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
เริ่มต้นกิจกรรมฟิตแต่เช้าก่อนเข้าวรพรนะคะ ในช่วงแรกพนักงานของเรายังมีการเขินอาย ไม่กล้าเต้น ไม่กล้าแสดงออก ทางเรานั้นได้หาเพลงที่มันสนุกสนานมากขึ้นมาให้กับพนักงานของเรา หลังจากนั้นผลตอบรับจากพนักงานก็ดีมากเลยค่ะ มีการกล้าเต้น กล้าแสดงออกสนุกสนานมากขึ้น พนักงานกัมพูชาบางคนนะคะ ตอนแรกที่ไม่กล้าเต้นเลย ก็มีการส่งเสียง มีการร้อง เสียงหัวเราะมากขึ้นในทุกๆเช้าค่ะ จึงทำให้กิจกรรมฟิตแต่เช้าก่อนเข้าวรพรได้ทั้งออกกำลังกาย และเสียงหัวเราะก่อนเข้าทำงานทุกเช้าค่ะ
กติได้รวมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา รู้สึกว่ามีเงินเหลือแล้วส่งให้พ่อแม่ลูกอยู่ที่บ้านกัมพูชา
รู้สึกว่ามีร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วยครับ
ค่ะตั้งแต่เราเข้าโครงการ Happy Money มานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการออม แต่ละคนก็มีเป้าหมายในการออม อย่างซื้อของใช้ส่วนตัว ออมซื้อโทรศัพท์ โทรทัศน์ และของใช้ต่างๆทำให้พนักงานมีการจับจ่ายใช้เงินเนี่ยอย่างมีความสุข เพราะเรามีการออมเงินล่วงหน้าแล้วทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการการออม มีความสุขในการเก็บเงินทำให้ครอบครัวมีความสุขด้วยค่ะ
บริษัทผลไม้แปรรูปวรพรนะคะได้มีการส่งเสริมให้พนักงานนะคะมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษนะคะเราได้เรียนกันตั้งแต่ครั้งแรกนะคะวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะคะปี หกสี่ สิ่งที่ได้จากการเรียนภาษาอังกฤษนะคะในโครงการนี้นะคะก็คือได้เพิ่มเติมความรู้นะคะได้คำศัพท์ใหม่ๆได้ทำการค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะมีศักยภาพมากขึ้น
ตอนแรกที่มาทำงานอยู่ในเมืองไทย ก็ฟังภาษาไทยไม่ค่อยได้ทำงานก็ไม่สะดวก แต่ว่าตอนนี้ มีพี่ๆก็ช่วยสอนมาทำงานได้ สองสามปีตอนนี้ก็คุยได้ ฟังได้รู้เรื่อง
จุมเรียบซัวจ้ะขยมชมัววราพรแสงทอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เรียนรู้ภาษากัมพูชามาจากพี่ๆที่ทำงานนะคะ เราก็พอจะปรับปรุง แล้วก็พอจะแนะนำตัวตัวเองได้ให้กับพี่ๆว่าเราชื่ออะไร ตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้อยู่นะคะกำลังใช้ชีวิตแบบ happy เลยค่ะ
กิจกรรม ห้า สวรพรน่าอยู่นะคะ หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ทำให้ความเป็นอยู่ของพนักงานในโรงงานเนี่ยค่ะ ดีมากขึ้น อ่า ความสะอาดในโรงงานก็มีมากขึ้น มีการจัดเก็บข้าวของที่เป็นระเบียบ ทำให้ เวลาหยิบจับสิ่งของหรือหาสิ่งของเนี่ยค่ะ ทำได้รวดเร็วมากขึ้น
ค่ะสำหรับโครงการวรพรปันสุขนะคะ ทางโรงงานได้มีการจัด ตั้งโต๊ะปันสุขนะคะ คือเราจะมีการแจกสินค้าทดลองให้พนักงาน แจกเสื้อผ้ามือสอง แจกต้นไม้ แล้วก็เรายังมีการจัดแจกให้หน่วยงานภาครัฐด้านนอกโรงงานด้วยนะคะ อย่างเช่น จะมีแจก สินค้าของเราให้ทางโรงพยาบาล อนามัย หรือว่าสถานีตำรวจด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ทางบริษัทผลไม้แปรรูปวรพรต้องขอขอบคุณทางทีมงานแซ่บมากๆเลยนะคะ ที่มอบโครงการดีๆมาให้กับบริษัทเรา หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ รู้สึกว่าพนักงานของเรามีความสุขเพิ่มมากขึ้น วางแผนระบบการใช้เงิน ดูแลรักษาสุขภาพยิ่งกว่าเดิมอะค่ะ